สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูดวงความรักของชาววันอังคาร ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างชาววันอังคารสบายดีไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงความรักกันเนาะ แบ่งเป็นสอง part เนาะ part คนโสดกับคนมีคู่ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คนโสดกันก่อน ขอไพ่สิบใบให้กับคนโสดชาววันอังคารด้วยค่ะ คนโสดนะ จากหน้าไพ่ช่วงนี้คุณอยู่ในโหมดเก็บเนื้อเก็บตัวนะ แล้วก็เป็นช่วงทำงานเก็บเงินนะ Page of Swords มีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างนะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะ Three of Wands แล้วก็เกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง คุณมีความกังวลนะ The Moon นะ แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีคู่ของคุณเข้ามานะ มีคนเข้ามา แล้วคุณและเขาก็ต่างรู้สึกรักใคร่ชอบพอกันนะ แล้วก็เหมือนคนคนนี้เขาเป็นหนึ่งในคู่ของคุณด้วยนะ คุณอะลึกๆแล้วคุณอะกลัวความเสียใจนะ กลัวการแยกจาก เพราะฉะนั้นคุณก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจคอมมิตเมนต์นะ ทั้งๆที่เขาก็ตามนะ ห้าเหรียญ เขาก็ตามคอยดูแล take care คุณอยู่เสมอนะ เจ็ดไม้เท้า เหมือนช่วงนี้คุณ ต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอะว่าเออตกลงจะเอาอย่างไรนะ สี่ดาบนะ คุณเหมือนแบบปิดหูปิดตานะ พยายาม ไม่ เหมือนพยายามไม่รับฟังใจตัวเองอะแต่สุดท้ายแล้ว คือ คุณก็ต้องการใครสักคนมานะ เป็นหลักให้กับคุณนะ แม้ตัวคุณเองจะเป็นหลักให้ตัวเองได้แล้ว แต่คุณก็อยากได้ใครสักคนมาอยู่เคียงข้างนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ ขอไพ่ห้าใบให้กับชาววันอังคารด้วยค่ะ อ่า ชาววันอังคาร เหมือนช่วงเนี้ย จะว่าไงดีอ่ะ คือเขาว่าคิดว่าคุณอะ เป็นคนที่ เหมือนผ่านการเจ็บปวดมา เหมือนผ่านการทะเลาะอย่างหนัก แล้วก็เลิกลากับคนเก่า คุณเป็นคนนิ่งๆนะ แต่ว่าลึกๆแล้วคุณก็เป็นคนที่ ค่อนข้างแปรปรวนอยู่เหมือนกันนะ เขารู้ว่าคุณผ่านการ ผ่านความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดมานะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้เวลาคุณนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า เขาคุยกับคนอื่นไหม ขอไพ่ห้าใบให้กับชาววันอังคารด้วยค่ะ อ๋อชาววันอังคารนะ เขาแอบคุยกับคนอื่นไหม เขาไม่มีใครนะ คุณน่ะคิดมาก คิดว่าเขาอะน่าจะมีคนอื่นด้วยนะ จะติดแต่ความเป็นจริงแล้วคือเขาไม่มีใครเลยนะ เขาตัดสินใจที่จะเลือกคุณนะ แล้วก็จีบคุณ เพราะในสายตาเขาคุณคือผู้หญิงที่เพอร์เฟกต์และดีที่สุด ในสายตาเขาเลยนะ อืม ก็โอเคนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้ว คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันหรือเปล่านะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ ให้บอกว่า เขาทั้งคุณและเขามีคนเข้ามามากมายเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณกับเขาก็จะเลือกกันและกัน เพราะมองว่าต่างฝ่ายต่างเป็นคนสำคัญของกันและกัน แม้ ทางฝั่งคุณจะนิ่งๆ แต่คุณก็ตัดสินใจแล้วว่าคนคนนี้คือคนที่คุณจะเลือกนะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลือกคุณด้วยนะ โอเค จบลงไปแล้วนะสำหรับพาร์ทคนโสด ต่อไปเป็นของคนมีคู่เนาะ ต่อไปเป็นของคนมีคู่เนาะ ขอไพ่สิบใบให้กับคนมีคู่ชาววันอังคารด้วยค่ะ อ่า คนมีคู่ชาววันอังคารนะ เหมือน ในอดีตนะ คุณกับคู่ของคุณนะได้จบความสัมพันธ์ลง นะ โดยจากกันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะ แต่คู่ปัจจุบันนะ คนที่เป็นครอบครัวคุณเหมือนค่อนข้างโอเคนะ ทั้งคุณและเขาก็ต่างรักกันและซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะ ห้าถ้วยนะ คือเหมือนคุณน่ะ ก็ยังมีอดีตที่ฝังใจแล้วก็พยายามที่จะ ไม่ให้ความผิดพลาดในอดีตมารบกวนปัจจุบันนะ จนตอนนี้คุณทั้งคุณและเขาพยายามปรับปรุงนะ ทั้งคุณและเขาเหมือนเคยเคยผ่านอดีตที่เลวร้ายมา ก็พยายามปรับปรุงตัวให้ความรักในปัจจุบันมันดีนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณเนาะ ขอไพ่ห้าใบให้กับชาววันอังคารด้วยค่ะ อ่า เขาคิดว่าคุณอะบางทีคุณก็ อารมณ์เหวี่ยงเหวี่ยงวินวีนนะ โดยที่มีอะไรคุณก็ไม่บอก แต่ในขณะเดียวกัน บางทีคุณก็สุขุมนุ่มลึกนะ เออเขามองว่าคุณน่ะ คือเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะ แล้วก็มาเลือกเขานะ เขาก็ภูมิใจและดีใจนะที่คุณมาเลือกเขา แต่บางทีเขาก็รู้สึกคิดหนักทำงานหนักในอารมณ์ที่ไม่ค่อยแน่นอนของคุณนะ ถ้ามีอะไรคุณควรบอกเขาไปตรงๆดีกว่า เขาคิดแบบนั้นนะ โอเค อ่า ขอไพ่ห้าใบให้กับ ชาววันอังคารด้วยค่ะ มาดูว่าต่อไปจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่านะ ด้วยความที่คุณและเขาอะเป็นคนที่ ต่างฝ่ายต่างทำงานหนักเพื่อครอบครัวนะ เพราะฉะนั้นเวลามีอะไร ก็เขาบอกว่าให้คุยกันตรงๆ มักจะแบบ เพราะปัญหาส่วนใหญ่คือมักจะอารมณ์แบบเหวี่ยงเวียนใส่กันนะ มักจะเหวี่ยงใส่กันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าด้วยความเหนื่อยจากที่ทำงานด้วยแหละ นะ ให้บอกว่าค่อยๆคุยกันนะ จะดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่านะ แอบคุยกับคนอื่นไหม ขอไพ่ห้าใบค่ะ ให้บอกว่า ไม่มีนะ ก่อนหน้านี้คือแบบมีคนพยายามที่จะเข้ามา เขาก็ตัดจบไปเลยนะ เขาไม่มีคนอื่นนอกจากคุณค่ะนะ เป็นความรักที่ดีนะ ซื่อสัตย์ โอเคจบลงไปแล้วนะสำหรับ คำทำนายความรักของชาววันอังคารประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไลค์คอมเมนต์ได้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาลงคลิปจะได้ดูก่อนใครคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ